<laughs> เดือนนี้นะคะเรามาพบกับปัญหาในการฝึกสมาธิกัน อาทิตย์ที่แล้วนั้นบอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องของความคิดนะคะ คือย้ำกันอีกนิดนึงว่า 3 ปัญหาหลักที่ทำให้ฝึกสมาธิยากนั่นก็คือ 1 เกี่ยวกับจิตค่ะ เกี่ยวกับคลื่นของความคิด เกี่ยวกับสมอง แต่ทีนี้ 2 เกี่ยวกับใจ การทำงานของหัวใจหมายถึงทางร่างกายหรือ คลื่นความรู้สึกนะเกี่ยวกับความรู้สึกของเรา เกี่ยวกับอารมณ์ของเรานะ แต่ว่า2นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะพบกันอาทิตย์หน้าว่าปัญหามันเป็นอย่างไรอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ทางแก้เป็นยังไงสำหรับอาทิตย์นี้ มารู้ข้อที่3นั่นก็คือ สตินะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการฝึกสมาธิได้หรือไม่ยากง่ายแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับสติของ แต่ละคนด้วยค่ะ 5 ลักษณะของสติ ที่ทำให้ฝึกยากหรือว่าฝึกไม่ได้เลยนะ ใครๆก็น่าจะรู้ว่าถ้า 1 ไม่มีสติแน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีสติก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ คุณจะต้องฝึกสติให้ได้ก่อนนะคะ กลับมาเหมือนเดิมได้ไหมหลายคนนะคะ ที่ตัวเองคิดว่าบ้าหรือคนอื่นคิดว่าบ้าเนี่ยก็สามารถกลับมาปกติได้นะ ขอเพียงแค่คนรอบข้างช่วยกัน หรือตัวของเขาเองนั้น ตั้งใจทำนะคะ 2 ก็คือขาดสติขาดสติในที่นี้หมายถึง ขาดการควบคุมอารมณ์ที่ดี เป็นช่วงๆบางอารมณ์นะคะ เกิดจากการสะสมการใช้อารมณ์บ่อยๆนะคะมันก็จะเกิดอาการการขาดสติอย่างเช่นทุบตีทำร้ายผู้อื่นอะไรเงี้ยเป็นเวลา บางครั้งก็ปกติ บางครั้งก็ไม่ปกติอันนี้เขาเรียกพวกขาดสติในบางเวลานะคะ สติน้อยเป็นยังไงเหรอคุณเปา ก็หลงหลงลืมลืมเดี๋ยวหลง เดี๋ยวหลงเดี๋ยวลืมโน่นลืมนี่อะไรอย่างเงี้ยเบอะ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 โกะอะไรเงี้ยนะนางเอกเกาหลีอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นนะคะ ถ้าหากเราเป็นคนที่สติน้อยนะคะความจำไม่ค่อยดี ซึ่งจริงๆแล้ววิธีนี้เนี่ยก็จะฝึกแบบที่เปาเคยแนะนำในเพจที่โพสต์ในเพจว่าให้พูดบ่อยๆว่าตัวเองมีสตินะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ทำอะไรเนี่ยให้เราพูดนะคะ ก็เหมือนแคชเชียร์เวลาเขาเก็บตังค์เขาก็เก็บตังค์รับเงินมา 1,000 เขาก็บอก 1,000 อะไรอย่างงี้นะคะคือพูดออกมาจากปากมันจะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่มีสติมากขึ้นค่ะเอ๊ะสติช้าเป็นยังไงสติช้าก็คิดช้าเวลาคุยโทรศัพท์สังเกตไหมบางคนเวลาเราคุยโทรศัพท์กับเขาเนี่ยเนื่องมันเกิดจากร่างกายที่นอนไม่พอดื่มเหล้าดื่มกาแฟ น้ำชาอะไรพวกนี้จะมีผลต่อสมองแล้วทีนี้ทำให้เราเนี่ยมีสติที่ช้าหรือว่าเป็นคนที่คิดมากเครียดสติก็จะช้าไม่สมองไม่ค่อยได้พักเวลาคุยโทรศัพท์ก็เอออาเอออานึกไม่ค่อยออกอะไรอย่างงี้หลายคนก็บอกว่าคุณเปาเวลาสอนวิดีโอเนี่ยมันมากเลยโชะชะโชะชะรู้ชัดแบบโชะชะโชะชะ เพราะว่าเราเป็นคนสติไวนะคะ สติช้ามีผล ฝึกสมาธิได้นะ สติช้าฝึกสมาธิได้นะคะ แต่ว่าก็จะทำให้เป็นไปได้ช้าเหมือนกัน เพราะว่าคุณจะรู้ทันความคิด อย่างช้า ไม่ค่อยทันความคิดตัวเอง ไม่ค่อยทันความคิดคนอื่น ไม่ค่อยทันความรู้สึกของตัวเองนะ ทีนี้ เวลาใช้จิตไปตามดูลมเนี่ย มันก็ไปแบบช้าๆ ไปแบบช้าๆ <laughs> ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย จะสมาธิไม่ถึงสักทีนะคะ แต่ก็ยังดีที่ยังสามารถจะฝึกได้นะคะ เดี๋ยวมาฟังกันตอนท้ายคลิปอันนี้ว่าเราจะฝึกสมาธิอย่างไร วันนี้ให้แบบ3ขั้นลำดับเลยนะ 5 สติแตก สติแตกแล้วเนี่ยจะกลับมาได้เหรอคุณเปา <laughs> ก็กลับมาได้นะคะ สาเหตุหลักๆเนี่ยคนเราจะต้องระวังนะคะ สติแตกเกิดจากอาการช็อก แต่ว่าถ้าช็อกครั้งแรกของคนเนี่ยอาจจะไม่มากเท่าไหร่ อย่างเช่นเราสูญเสียคนที่เรารักมาก เหมือนเปาช็อกครั้งแรกตอนที่แม่เสียชีวิต มันก็อึ้งๆแบบ เดินไม่ค่อยเป็นเสียการทรงตัวลงจากรถนี่แบบเดินไม่เป็นแล้วอะไรเงี้ยนะ ช็อกแบบช็อกอึ้งๆอะไรเงี้ย แต่พอช็อกครั้งที่2ตอนที่เราฝึกสมาธิแล้วจิตของเราเนี่ยตก จิตของเราเนี่ยอ่อน มันไม่มีกำลังมากพอแหละไม่มากลัวขี้ขลาดอยู่ด้วย คือรู้เห็นมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังมาก ถ้าหากคุณเป็นคนที่สติช้า แล้วเครียดนู่นนี่นั่นติดกันเงินอะไรเงี้ย แล้วก็จิตก็ตกอยู่กังวลอะไรต่างๆ คือมีปัญหาตรงส่วนนี้อยู่อะไรเงี้ยนะ อารมณ์ก็ไม่ค่อยโอเค หงุดหงิดไม่สบายใจกังวลใจ เวลาไปฝึกสมาธิเนี่ยก็ต้องระวัง ถ้าเกิดนั่งแล้วรู้เห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรเงี้ย มันก็จะแบบช็อกตกใจได้ นิดนึงมีคนถามเปาว่า แล้วที่คุณเปาบอกว่ามันแค่3ปัญหาในการฝึกสมาธิ แล้วเรื่องของการทำมาในอดีตชาติล่ะ มันไม่มีผลเลยเหรออะไรเงี้ย ใครๆก็ว่ากันว่านั่งสมาธิจะได้ดีหรือไม่นั้น จะดีขึ้นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับของเก่าที่ทำมาด้วยอะไรเงี้ยนะ ถ้าไม่เคยทำมาเลยเนี่ย ชาตินี้อาจจะทำไม่ได้อีกเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย คุณเคยฝึกทั้งจิตและใจสมาธิมาอย่างดีมากๆแน่นอนค่ะ แต่ส่วนว่าใครจะมากกว่ากันนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าทุกคนทำมาดีถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ ถ้าคุณมองไม่เห็นว่าดวงจิตของคุณนั้นมันใหญ่และดี และ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน คุณลองนึก ตัวเองนะคะ นึกดวงจิตมนุษย์กับดวงจิตของพวกตัวไรฝุ่น ตัวมดเลย ตัวเชื้อโรค คุณคิดว่าดวงจิตของคุณนั้น เจ๋งกว่าสิ่งเหล่านั้นขนาดไหน มันต้องเจ๋งกว่าแน่นอนนะคะ ทีนี้เราไม่ต้องไปกังวลกัน เพราะว่าแท้จริงแล้วจากประสบการณ์ ของตัวเอง แชร์จากประสบการณ์นะคะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างเช่นเบาเคยเป็นนักบวชชุดขาวในสมัยก่อนศาสนาพุทธจะเกิดขึ้นนะคะเราเคยฝึกปฏิบัตินะคะ แล้วก็มีน้องชายคอยดูแลคอย take care ส่งนู่นส่งนี่ให้เราได้สะดวกในการฝึกปฏิบัติในชาตินั้น ชาตินี้เขาก็เกิดมาเป็นเพื่อนที่สนิทนะคะ แล้วก็ เรารู้ละเราก็ทำมาเยอะนี่ เราเห็นมาหลายชาติอยู่ เรานั่งอดีตได้ เราเห็นอดีตได้ แล้วก็ แต่เวลาที่มันจะมีผลหรือไม่ก็ต่อเมื่อ 1 คุณได้เริ่มการฝึกแล้วนะคะ 1 คุณได้เริ่มการฝึกสมาธิ คุณได้เริ่มการพัฒนาจิตใจ คุณได้เริ่มยกจิตยกใจในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เมื่อคือจิตเนี่ยมันมีใหม่ในทุกชาติ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปหลายคนยังไม่รู้ จิตเกิดใหม่ คนเราพอเกิดใหม่เนี่ยมีจิตใหม่ในทุกชาติ แล้วจิตปัจจุบันเนี่ยมันสามารถจะเชื่อมติดกับจิตเก่าๆได้ เวลาที่แบบมันอยู่ในคลื่นใกล้กัน เวลาที่มันอยู่ในคลื่นลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปเชื่อมติดคลื่น มันจะไปเชื่อมติดกับจิตเก่าที่มันมีเคยฝึกสมาธิ เคยยกระดับจิตใจที่สูงขึ้นก็ต่อเมื่อชาติปัจจุบันคุณกำลังยกจิตใจและกำลังฝึกสมาธินั่นเองค่ะ ทีนี้มันจะมีผลทั้ง 100% ไหม หมายถึงมีผลต่อชีวิตคุณทั้ง 100% ไหม ก็ไม่นะคะ จิตปัจจุบันมีอำนาจมากกว่าจิตในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันแค่ ไปเชื่อมติดกัน แล้วก็ ทำงานเป็นอย่างนั้นไปอย่างง่ายดาย เหมือนคนที่เคยฝึกสมาธิ พอเชื่อมติดในคลื่นของคลื่นในอดีต มันก็ทำงานได้อย่างง่ายดาย วันนี้ให้วิธีฝึกสติ คุณต้องทำเอง การหายใจก็เหมือนกัน คุณต้องทำเอง <laughs> การฝึกสมาธิก็หายต้องฝึกต้องทำเองนะคะ การฝึกสตินั้นคุณก็ต้องทำเองเหมือนกันนะคะ ไม่สามารถจะทำแทนกันได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะแนะนำในฐานะที่เราเคยทำ เราทำสำเร็จให้คนอื่นได้รู้ เราบอกเคล็ดลับต่างๆนั้น เราทำได้ มาฟังกัน 3 วิธีฝึกสติ ง่ายๆ ทำเองได้นะคะ เคล็ดลับแรก วิธีแรกข้อแรกเลยก็คือมาจากตัวเปา สิ่งที่เปาทำอยู่เป็นประจำ แต่ในเคล็ดลับแรกข้อแรกนี้นะคะ ก็มีอีก3ข้อย่อยนะคะ ข้อย่อยข้อแรกนั่นก็คือ พูดบ่อยๆว่าเรากำลังทำอะไร เรากำลัง เตรียมที่ชาร์จแบต พูดในหัวก็ได้ พูดกับปากก็ได้ เรากำลังล็อกประตู หลายคนลืมบ่อยมากเลย พอวัย 40 <laughs> เริ่มแล้วนะคะ ล็อกประตูหรือยังวะ ลงมาจากบ้าน ออกมาจากบ้าน ขับรถไปครึ่งทาง ปิดหน้าต่างยังนะ เอ๊ะ ถอดปลั๊กเตารีดหรือยัง อะไรอย่างงี้นะคะ ทุกๆครั้งที่ทำอะไรเนี่ย ให้พูดนะคะ เราจะจำได้ แล้วมันมีผลเวลาเราแก่ชราลงเนี่ย เราก็ยังจำได้ดี เราแปรงฟันแล้วเมื่อเช้านะคะ ไม่ใช่แบบว่าแก่แล้วเอาแปรงฟันไปใส่ตู้เย็นอะไรอย่างงี้ <laughs> มีสตินะคะ นี่คืออีกคำหนึ่งที่ปอพูดอยู่บ่อยๆ เวลาแบบว่าตัวเองเริ่มแบบ นึกอะไรช้าแล้วปอจะสั่งตัวเองว่าจะสั่งจิตตัวเองเลยก็คือเรามีสติ มีสติ เรามีสติ เรามีสติดี เรามีสติดีมากขึ้นทุกวัน คำพูดมีผลต่อชีวิตจริงนะคะ 100% นะคนที่พูดไม่ดีกับชีวิตตัวเองนั้นต้องระวังเป็นอย่างมากปอเจอมากับตัวเองแล้ว เมื่อก่อนปอก็เป็นคนหนึ่งที่พูดคำว่าอยากจะบ้าตายเวลางานยุ่งๆ ตอนที่สติ ลดลงอย่างมากและจิตตก มันเกิดอาการแบบนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังมากๆ สิ่งที่ต้องพูดนั้นก็คือพูดดีเกี่ยวกับตัวเองเท่านั้น หากเราฝึกสติเราก็ต้องพูดคำว่า เรามีสติ เราสติดีขึ้นทุกวันนะคะ และ2นั่นก็คือ ฟังบทพูดปอทำบทพูดไว้ในเพจด้วยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสติซึ่งได้ผล และปอจะฟังบ่อยมาก ฟังก่อนนอน ฟังตื่นนอนอะไรเงี้ย หรือบางครั้งปอก็พูดออกมาด้วยตัวของปอเอง เป็นบทพูดก็คือพูดสิ่งดีๆเกี่ยวกับสติเกี่ยวกับตัวเราเอง ซึ่งมีผลและดีขึ้นจริงๆ 3 ตั้งสติ ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆทำอะไรใหม่ๆ เดินทางที่ไม่เคยไป พบเจอคนเข้าประชุมกับผู้ใหญ่ ที่ไม่เคยพบเจอ เราอาจจะประหม่าไม่มั่นใจหรืออะไรก็ตาม ตั้งสติก่อน ตั้งสติ พูดเลยว่า ตั้งสติ บอกตัวเอง ตั้งสติ นิ่ง สงบนิ่ง อาจจะหายใจเข้าออกสัก 5-10 นาทีอย่างสงบสงบ พักสมองนิดนึง 3 นาทีเป็นอย่างน้อยนะ โดยเฉพาะเวลาที่รับสาย ใครสักคนที่เราทำงานด้วยหรือต้องคุยด้วยจำเป็นต้องคุยด้วย แล้วเขาเป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์ หรือเขาเป็นคนที่มีความอิจฉาริษยาอารมณ์ มันส่งถึงกันได้ แล้วคนที่อิจฉาเราไม่ชอบเราเวลาคุยโทรศัพท์กับเราเนี่ยเราอาจจะได้รับแรงสั่นสะเทือนตรงนั้นทางโทรศัพท์ได้เลยนะคะ มนุษย์เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะรับสายคนแบบนี้นะ คนที่เราไม่ชอบหรืออะไรก็ตาม มันอาจคนที่ทำให้เราอาจจะเขวหรือแบบ ไม่มีสติหรือสติไม่ดีพอได้นะขณะที่คุยเนี่ยก็ให้คุณตั้งสติก่อนนะคะ 2ปอได้ทำแบบนี้นะคะจากคลิป YouTube อันหนึ่งของท่านววชิระเมธีท่านสอนเรื่องการเจริญสติระหว่างวันหรือนิพพานระหว่างวัน ซึ่งมันก็ได้ผลกับการฝึกสติของเราให้ดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือการรู้สึกตัวตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไร เรากำลังรู้สึกอย่างไรนะ ถ้าฝึกใหม่ๆนะคะเบาแนะนำให้ใช้ ให้ฝึกตอนที่เราเป็นวันหยุดของเราอะค่ะ เราอยู่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็เราสามารถจะทำอะไรโดยที่เราไม่ต้องวุ่นวายเหมือนตอนเวลาเราไปทำงานนะ เวลาวันที่เราพักผ่อนมันก็จะง่ายหน่อย ข้อแรกเนี่ยของเบาเนี่ยเบาจะใช้วิธีพูดอันนั้นเบาก็ทำมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ที่เบาฝึกหลังๆเนี่ยจะฝึกแบบที่ท่านวสอน ท่านววชิระเมธีท่านสอน ให้ฝึกรู้สึกตัวตลอดเวลาของเราฝึกมาก็คือพูดใช่ไหมคะ พูดบ่อยๆอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้รู้สึกตัว รู้สึกตัวทุกครั้ง ฉันกำลังคุยโทรศัพท์ ฉันกำลังพูด ฉันกำลังทำวิดีโอ รู้สึกตัว ไม่ต้องคิดเยอะ รู้สึกตัว เราจะรู้สึกว่าเรานั่งแล้วเราเป็นยังไง เราเดินแล้วเราเป็นอย่างไร เรากำลังเดินอย่างไร พูดง่ายๆก็คือสังเกตตัวเองบ่อยๆ จิตอยู่กับตัวเอง ความคิดอยู่กับตัวเอง ความรู้สึกอยู่กับตัวเอง ไม่ส่งออกไปข้างนอก แค่นี้นะคะ อยู่กับปัจจุบัน รู้สึก ทุกสิ่งที่เราทำ แค่นี้นะคะ ง่ายๆ มันเป็นแบบนี้ ข้อนี้ เวลาเราสังเกตอะไร เราสังเกตเท้าของเรา จิตของเราก็จะไปอยู่ที่เท้า และเราก็จะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่เท้า คล้ายๆกับการเดินจงกรม แต่ใช้ได้เช่นกัน ท่านว่าไว้เมื่อเราฝึกได้แล้ว เราจะมีสติเหมือนเครื่องจับสัญญาณ <laughs> มันจริงซะด้วยนะคะ พอเราฝึกได้สักพักหนึ่ง ใครมาคอมเมนต์ด่า เราแชร์ประสบการณ์จริง <laughs> เราก็รู้มาจริง ยังจะมาว่าเราจำตำรามาแน่เลยอะไรอย่างงี้ คอมเมนต์นะคะ แต่ก็จะรู้สึก แล้วยิ่งปอเป็นคนที่รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นด้วย รับรู้มาก่อนละ คนเราเวลาโพสต์เวลาคอมเมนต์เนี่ย อารมณ์และความรู้สึกมันใส่ลงไปด้วย เพราะฉะนั้นพอโดนกระทบนิดนึงละ พอรู้ละ เรามี เราแต่ แล้วพอเราสติดีเนี่ย มันก็จะแบบว่า รับรู้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็รู้ว่าละเนี่ยมีอาการตั้งเขาของก้อนเมฆ หรือว่าอาจจะมีฟ้าฝนครึมครึมครึม <laughs> มาที่เราแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะสงบนิ่ง มีสติเป็นเครื่องจับสัญญาณ อย่างที่ท่านวชิระเมธีฉันไว้ว่าไว้จริงๆด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะรู้จัก ใช้สติของเราควบคุมความคิด ควบคุมอารมณ์ของเรา ไม่ให้ทำอะไรที่ผิดพลาดลงไปนะคะ ซึ่งมีผลอย่างมาก ในปัจจุบันนี้คนนั้นขาดมากๆนะคะ เรื่องตรงนี้ถึงได้มีปัญหา ฆ่าฟันชกต่อยลงข่าวกันเยอะแยะมากมาย เพราะว่าผู้คนนั้นขาดสิ่งนี้นั่นเอง คนมีสติดีนะคะ อย่างที่หลวงตามหาบัวว่าไว้เลย เวลาใครเดินเข้ามาเนี่ย เราจะรู้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนอย่างไร ถ้าคนทั่วไปจะมองเพียงแค่ภายนอก แต่งชุดดูดีราคาแพงหน้าตาสวยเป็นคนดี <laughs> แต่ว่าถ้าคนมีสติดี จะสัมผัสได้ถึงพลังงาน ข้างในตัวของเขา หน้าตาดี แต่นิสัยอาจจะเห็นแก่ตัว และอิจฉาริษยามาแต่ไกลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็จะพอเรามีสติเป็นเครื่องจับดับสัญญาณอย่างที่ท่านวชิระเมธีท่านว่าเราก็จะ สงบนิ่งเข้าไว้ ตกใจนิดนึงก็ไม่เป็นไร สงบนิ่งเข้าไว้ แล้วก็อยู่ห่างอยู่ห่างนิดนึง แล้วก็ค่อยๆถอยห่างออกมานะคะ เราก็อย่าไป ใช้อารมณ์เหมือนเขาหรือว่าอย่าไปรับอารมณ์ของเขามาแล้วเราก็จะปลอดภัยและอยู่อย่างสงบสุขอย่างสบายใจ วิธีฝึกสติแบบที่3ไหนๆก็พูดถึงหลวงตามหาบัวกันแล้วเอาวิธีของท่านมาแนะนำเพื่อนๆกันเลยแล้วกันซึ่งปอก็ใช้อยู่เช่นกันนะ <laughs> โอ้ใช้เยอะอะไรดีของดีใช้หมด <laughs> ข้อ3ก็คือ โดยเฉพาะคนที่ สมาธิยังไม่ได้ยังไม่ดีพอนะคะคุณจะต้องมีความเพียรและคุณจะต้องไม่ปล่อยคำบริกรรม ไม่ปล่อยคำกำหนดลม คุณจะต้องไม่ปล่อยคำกำหนดลมไม่ลืมคำคำนี้ออกไปนะแต่สำหรับคนที่ฝึกพัฒนาสมาธิสูงขึ้นนะอย่างปอก็เป็นเวลาเรา สมาธิสูงขึ้นหรือสมาธิดีขึ้นเนี่ยจะมีอาการเหมือนที่หลายๆคนเรียกว่าเข้าฌานแล้วไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะแบบว่า จะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีสติรู้สึกลืมหายใจรู้สึก ลืมคำที่ใช้เข้าออกมันหายไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ยก็อย่างที่หลวงตามหาบัวท่านว่าไว้เลยว่าพอถึงระดับที่มันสูงขึ้นแล้วเนี่ยสติก็จะไปจับอยู่กับความรู้นะเริ่มมีความรู้เริ่มมีปัญญาอะไรอะ ความรู้จริงรู้แจ้งปัญญาเกิดมีสติปัญญาพอปรับ สมาธิสูงขึ้นก็จะเต็มไปด้วยความรู้เวลาที่เราจิตละเอียดมากขึ้นจิตนิ่งแล้วจิตละเอียดมากขึ้นแล้วพอมันมีสมาธิมากขึ้น มันก็จะเกิดความรู้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เกิดขึ้นภายข้างในเมื่อเข้าถึงเสียงภายในอะไรต่างๆเนี่ยแล้วทีเนี้ย สติอาจจะลืมไปนะเมื่อกี้เราใช้คำกำหนดลมว่าอะไรนะอะไรประมาณนี้เราจะอาจจะลืมๆนะคะบางคนคุณเบาคะทำไมผมคุณเบาครับทำไมผมรู้สึกเหมือนตัวเองลืมหายใจอาการจะประมาณนี้ ที่จะฝึกเนี่ย บอแนะนำให้ฝึกในช่วงของวันหยุดเช่นกันเวลาเราหยุดงานเนี่ยเราอยู่กับ การฝึกแบบนี้ทั้งวันดูซิเราฝึกมันทั้งวันดูซินะคะเราไม่ปล่อยคำว่าพุทโธเราทำอะไรเราก็พุทโธอยู่ตลอดและก็เราก็รู้ตัวตลอดว่าเรากำลังทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ผลเร็วขึ้นนะคะ คือจิตเนี่ย ไม่ต้องไปจิตมันจะเป็นยังไงมันจะไม่นิ่งหรือความคิดมันจะคิดมากคิดไม่ดี ความคิดไม่ดีลอยมาอะไรตั้ง ไม่ต้องไปสนใจว่าอุ้ยเราเป็นคนไม่ดีเราเริ่มคิดไม่ดีขณะที่เรานั่งสมาธิไม่ต้องสนใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้มีสติรู้ตัวจิตตามดูลมหายใจเท่านั้นเท่านั้นอย่างเดียวเลยนะคะเข้าออกเข้าออกเข้าออกเราเคยฝึกแบบเนี้ยก่อนนอนแล้วก็ เวลาเรานอนเนี่ยเรานอนอย่างมีสติแล้วพอตื่นมาตอนเช้าออกไปซื้ออาหารซื้อกับข้าว ซื้ออาหารมาทานตอนอาหารเช้าเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยยังเป็นแบบเหมือนคนที่กำลัง นั่งสมาธิแบบสงบนิ่งแบบ มันเป็นอย่างนั้นเลย <laughs> อยู่ครึ่งวันจนกระทั่งมีแบบว่าสายเข้าเยอะแยะมากมายแล้วงานยุ่งนะคะ สภาวะแบบนั้นก็หายไป สติก็จะดีขึ้นนะคะสติดีขึ้นรู้ตัวว่ากำลังทำอยู่กำลังเป็นสมาธิอยู่จิตกำลังละเอียดอยู่ใจกำลังสงบอยู่ คืออยู่ในสภาวะนี้แล้วก็จะเกิดปัญญาเกิดความรู้ พิจารณาได้ทุกอย่างนะใครที่มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย แทบจะไม่ต้องถามเปาอีกแล้วเพราะว่าสงสัยกังวลอะไรก็พอเราเริ่มเข้าสมาธิเราก็ปล่อยวางตรงนั้นแล้วพอเราเข้าถึงแบบที่เปาอธิบายอยู่ตรงนี้คุณก็จะรู้คำตอบได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วก็สติของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้ก็อาจจะ ไม่ต้องสงสัยอะไรกันอีกแล้วอะไรเงี้ย สรุป ถ้ายังสมาธิไม่เก่งไม่ดีสติอยู่กับคำกำหนดลมนะจิตอยู่กับคำกำหนดลมไม่ปล่อยไม่สนใจอย่างอื่นกัดไม่ปล่อยในการฝึก <laughs> แต่ว่าผ่อนคลายในการฝึก 2 เมื่อคุณได้สมาธิ จิตคุณนิ่งเป็นแล้ว แล้วเกิดขึ้นความรู้รับรู้ ปัญญาอะไรต่างๆในอวกาศในจักรวาลอะไรก็ตามแต่ที่ไหนส่งมา จิตมันเวลาจิตใจของเราเวลามันยกระดับขึ้นไปเนี่ยมันถูกยกระดับขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมติดคลื่นความรู้ดีๆเหล่าปัญญาชั้นสูงทั้งหลายเมื่อเข้าถึงจุดนั้นแล้วขอให้คุณมีสติอยู่กับปัญญากับความรู้เหล่านั้นอย่างชนิดกัดไม่ปล่อยเช่นกันจนกระทั่งทำสมาธิหรือมีสมาธิเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วคุณจะรู้ว่าสติดีนั้นเป็นอย่างไรสติไวอย่างที่เปาเป็นจับความคิดและคลื่นความรู้สึกของตัวเองและคนอื่นได้อย่างรวดเร็วนั้นมันดีเช่นไร